สวัสดีเขียดผู้มีแกกทุกท่าน พบกับช่องอ่านนิยายขายกล้วยอีกเช่นเคย ช่องนิยายที่จะสร้างความระคายหูแต่ดูเพลินให้กับท่าน ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ หรือถ้าใจป๋ามากพอ รบกวนโอนเงินผ่าน คิว อาร์ Code หรือกดลิงก์ใต้คำอธิบายเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับสร้างความบันเทิงให้ท่านต่อไป ทรราชแห่งเหล็กกล้าตอนที่ หกสิบแปด การเพิ่มขึ้นของกำลัง ในคืนที่ไร้แสงสว่างของดวงจันทร์ใหม่กลุ่มบุคคลที่สวมเสื้อผ้าสีเข้มออกเดินทางจากเมืองคิดบูเฮลและเริ่มมีส่วนร่วมในแผนการชั่วร้ายที่จะเผายุ้งฉางในท้องถิ่นด้วยการก่อวินาศกรรมนี้ชาวเมืองคิดบูเฮลจะขาดอาหารที่เก็บและถูกบังคับให้ซื้ออาหารจากเพื่อนบ้านเพื่อความอยู่รอดการกระทำนี้ไม่เพียงแต่เป็นการตอบโต้จากเบเรนกาถึงบารอนกันซัมเท่านั้นแต่ยังเป็นวิธีที่จะบีบให้กุนทรัมเข้าร่วมโต๊ะเจรจาเพื่อให้สินค้าของเขาถูกส่งคืน ด้วยเหตุนี้แต่ละคนจึงแอบอยู่ในความมืดยามค่ำคืนรอบๆยุ้งฉางซึ่งมีหน่วยพิทักษ์เมืองคอยคุ้มกันอย่างไรก็ตามผู้ชายเหล่านี้ดูเหมือนจะครึ่งหลับครึ่งตื่นในขณะนี้และมีปัญหาในการตื่นนี้เป็นเพราะพวกเขาไปที่โรงเตี๊ยมในเย็นวันนั้นและดื่มไวน์ผสมยากล่อมประสาทซึ่งคนงานโรงเตี๊ยมในท้องถิ่นจัดหาให้พนักงานโรงเตี๊ยมทั้งหมดมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงหรือโดยอ้อมกับเครือข่ายสายลับของ เบเรนกา ผู้ก่อวินาศกรรมรออีกสิบห้านาทีก่อนที่คนเหล่านั้นจะหมดสติไปหลังจากนั้นพวกเขาก็จุดคบเพลิง สองสาม อันที่เอามาด้วยแล้วโยนเข้าไปในยุ้งฉางไม่นานนักร้านขายอาหารส่วนใหญ่ของเมืองก็ถูกจุดไฟเผาและผู้กระทำผิดก็หลบหนีไปในตอนกลางคืนโดยไม่มีใครจับได้ ในตอนเช้าบารอนกันตรัมฟอนคิดบูเฮลโกรธมากเขาไม่แน่ใจว่าจะทำอย่างไรแต่นี่อาจเป็นการกระทำของผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ของบารโรนีที่อยู่ใกล้เคียยงซึ่งอาจมีสาเหตุและรู้ตัวว่ามีส่วนร่วมในพฤติกรรมชั่วช้าเช่นนี้ปัจจุบันเขานั่งร่วมกับสภาที่ปรึกษาซึ่งแต่ละคนมีความเห็นที่แตกต่างกันเกี่ยวกับวิธีดำเนินการต่อไปเสนาบดีของเขาเป็นคนแรกที่กล่าวถึงข้อกังวลของเขาท่ามกลางกลุ่มคนชรา นี่เป็นการกระทำที่ชัดเจนเพื่อนำเราเข้าสู่โต๊ะเจรจา ฉันว่าเรายอมทำตามก่อนที่ทุกอย่างจะหลุดมือไปเราควรคืนสินค้าและอนุญาตให้ผู้ค้าของเขาผ่านดินแดนของเราโดยเสรีภายใต้เงื่อนไขว่าคุฟสไตล์จะชดเชยเราสำหรับการสูญเสียร้านขายอาหารเป็นการกระทำที่สมเหตุสมผลเท่านั้น จอมพลของกันตรัมมีความเห็นแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเขาถมน้ำลายลงบนพื้นด้วยความรังเกียจความเห็นของเสนาบดีในเรื่องนี้ สิ่งที่เราต้องทำคือเอาคืนการกระทำอันน่ารังเกียจนี้ให้สาสม หากเราสามารถจุดไฟยุ้งฉางของพวกมันได้ พวกมันก็จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายเช่นเดียวกับเรา จากนั้นพวกมันจะคิดทบทวนให้ดีก่อนที่จะยั่วยุเราต่อไป ห้องประชุมสภาเกิดการโต้เถียงกันอย่างรวดเร็วเนื่องจากไม่มีที่ปรึกษาของบารอนกุนทรัมคนใดที่เห็นด้วยกับวิธีแก้ปัญหา ในที่สุดบารอนก็ทุบกำปั้นลงบนโต๊ะและทำให้การตัดสินใจของเขาเป็นที่รู้จัก เราจะเอาคืนการก่อวินาศกรรมนี้ด้วยคนของเรา ไม่เพียงแต่เราจะเผายุ้งฉางของเขาเท่านั้น แต่เราจะก่อวินาศกรรมโรงงานเหล็กของเขาที่เขาภูมิใจมาก ด้วยวิธีนี้เราจะทำร้ายการค้าของเขาให้เลวร้ายยิ่งกว่าเพียงแค่ยึดการขนส่งเหล็กและสิ่งทอ แม้ว่าที่ปรึกษาของเขาหลายคนจะรับรู้ว่าสิ่งนี้อาจนำไปสู่การประกาศสงครามทันที แต่พวกเขาก็ไม่อาจโน้มน้าวใจบารอนได้อีกต่อไปเช่นนี้พระราชกฤษฎีกาของเขาถูกสร้างขึ้น และผู้ก่อวินาศกรรมของเขาถูกกำหนดให้ทำงานพวกเขาจะแอบเข้าไปในคุกสไตล์ในตอนกลางคืนและมีส่วนร่วมในการก่ออาชญากรรม ตอนนี้เป็นเวลาดึกดื่นและเป็นอีกครั้งที่กลุ่มคนสวมชุดดำและสวมหน้ากากทำอะไรไม่ถูกอย่างไรก็ตามรองเท้านี้อยู่อีกข้างหนึ่งในขณะที่คนเหล่านี้ข้ามพรมแดนอย่างรวดเร็วและขี่ไปทางคุฟสไตล์ภายใต้ความมืดมิดะ อย่างไรก็ตามโชคไม่ดีสำหรับพวกเขาเบเรนกาคาดหวังว่าจะมีการตอบโต้และได้วางกองกำลังของเขาไว้ในเงามืดเพื่อทำหน้าที่ตามล่าและกำจัดผู้ก่อวินาศกรรมทันทีที่พวกเขาก้าวเท้าเข้าไปในคุฟสไตล์การกระทำของพวกเขาก็ถูกมือสังหารของเบเรนกาติดตามอย่างใกล้ชิดอยู่แล้ว กองกำลังรักษาเมืองได้ปกป้องเขตอุตสาหกรรมอย่างแน่นหนา ดังนั้นผู้ก่อวินาศกรรมจึงไม่สามารถหาทางเข้าไปได้โดยไม่มีใครสังเกตเห็นไม่นานหัวหน้ากลุ่มก็ร้องออกมาด้วยความพ่ายแพ้ มันเป็นไปไม่ได้ ทำไมเขาถึงปิดตายสถานที่นี้ราวกับว่ามันเป็นป้อมปราการอะไรสักอย่าง อย่างไรก็ตามเสียงที่ไม่คุ้นเคยดังมาจากเงามืดซึ่งทำให้เขาและทีมตื่นตัวในทันทีอย่างไรก็ตามต้นกำเนิดของเสียงนั้นถูกปกคลุมไปด้วยความมืดมิด เพราะสมเด็จเบเรนกามีความลับมากมายที่ต้องปกปิดอะไรทำนองนี้ สิ่งสุดท้ายที่ผู้ประสงค์จะก่อวินาศกรรมเห็นคือแสงแวบวาบขณะที่พวกเขาได้ยินเสียงปืนดังสนั่นในตอนกลางคืนก่อนที่พวกเขาจะทันได้ตอบโต้ร่างกายของพวกเขาก็ถูกฉีกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยโดยปืนพกที่หมุนด้วยหินเหล็กไฟของมือสังหารที่ล้อมรอบผู้ก่อวินาศกรโดยที่พวกเขาไม่รู้ตัวอาวุธต้นแบบเหล่านี้ออกให้กับสายลับและมือสังหารของเบเรนกาและมีพื้นฐานมาจากปืนพกแบบหมุนได้ของคอลเลียจากชาติก่อนของเขาทันใดนั้นผู้คุมเมืองก็ตื่นตัวและรีบวิ่งไปตามเสียงปืนพร้อมคาบปืนคาบศิลาเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้อย่างไรก็ตาม เมื่อพวกเขามาถึงพวกเขาเห็นศพของผู้ก่อวินาศกรรมเต็มไปด้วยปืนคาบศิลาโดยไม่มีวี่แววของผู้กระทำความผิด ครึ่งชั่วโมงต่อมาเบเรนกากำลังเพลิดเพลินกับชนิตเซลและชาเปลเลอร์กับเบียร์เย็นๆที่โต๊ะอาหารค่ำซึ่งเขากินคนเดียวแม้ว่ามันจะเลยเที่ยงคืนไปแล้วก็ตามครอบครัวของเขาหลับกันหมดแม้ว่าพวกเขาจะตื่นก็ไม่เป็นไรเบเรนกาเริ่มคุ้นเคยกับการทานอาหารโดยมีเพียงลินเด้เท่านั้นที่ร่วมทางไปกับเขาอย่างไรก็ตามเธอไม่อยู่ในขณะนี้น่าเสียดายที่การกระทำของแลมเบิร์ตทำให้ครอบครัวของเขาเสียหายและเขาไม่ได้เห็นเฮนเรียต้ามาหลายสัปดาห์แล้วอย่างไรก็ตามจากคำบอกเล่าของคนรับใช้เธอยังมีชีวิตอยู่และรับประทานอาหารที่น มัมมาให้เธอสำหรับแม่ของเขากิเซลา เธอได้ปลีกตัวไปอยู่กับซีกาที่ซึ่งพวกเขายังคงอ่านพระคัมภีร์ไบเบิลที่เบเรนกามอบให้เธอเพื่อหาคำตอบบางอย่างเกี่ยวกับแผนการของพระเจ้าและโดยขยายความถึงการกระทำที่เป็นบาปของลัมเบิร์ต ในขณะนี้ลินได้เดินเข้ามาด้วยสีหน้าตื่นเต้นแม้ว่าในขณะที่เธอเห็นเบเรนกากำลังกินของว่างตอนเที่ยงคืนซึ่งเป็นอาหารโปรดของเธอเธอก็ทำหน้ามุ่ยเหมือนเด็ก บอกฉันสิว่าคุณกำลังกินข้าวอยู่ฉันจะต้องตามไปสมทบด้วยแน่ เบเรนกาหัวเราะเบาๆเมื่อเขาทานอาหารเสร็จและเช็ดปากด้วยผ้าเช็ดปากก่อนที่จะเทเบียร์ที่เหลือลงหลอด หลังจากนั้นเขาแกล้งลินเด้ด้วยการตอบสนองของเขา ตอนนี้สายเกินไป สิ่งนี้ทำให้เธอหน้ามุ่ยมากขึ้น แต่ในที่สุดเธอก็จำเหตุผลที่เธอตามหาเขาและบอกข่าวดีแก่เขา อย่างที่คุณคาดไว้กันซัมส่งคนไปก่อวินาศกรรมยุ้งฉางและโรงงานมือของคุณลอบสังหารพวกเขาก่อนที่พวกเขาจะสร้างปัญหา เบเรนกายิ้มอย่างชั่วร้ายในขณะที่เขาคว้าลินเด้และกดเธอไว้ในอ้อมกอดของเขาก่อนที่จะจูบเธออย่างเร่าร้อน เยี่ยมมากทุกอย่างเป็นไปตามแผนตราบใดที่ความรุนแรงยังคงเพิ่มขึ้นไม่ช้าก็เร็วเขาจะมอบเหตุแห่งสงครามที่ถูกต้องให้ฉันเพื่อประกาศสงครามกับเขาหวังว่าฉันจะไม่ต้องรอนาน พูดจบก็ลากคนรักเจ้าเล่ห์กลับห้องและสนุกไปกับชั่วโมงตื่นที่เหลือเพื่อฝึกฝนเธอ จบแล้วจ้า หลังรับชมฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ แล้วอย่าลืมโอนเงินผ่าน คิว อาร์ Code ที่แสดงด้วยนะจะท่าเอ็นดูกัน